จากนั้นนางก็ได้พูดว่านี่พวกเจ้ามันช่างไร้ยางอายซะจริงๆเลยนะพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้รีบผลักแม่นางหลัวออกไปแล้วได้ทำท่าอ้วกเพื่อเอาอะไรบางอย่างออกมาจากนั้นก็ได้ลุกขึ้นไปชี้หน้าแม่นางหลัวพร้อมกับพูดว่านี่เจ้าช่างหน้าด้านซะจริงๆเตียวยาพิษให้ข้ากินด้วยวิธีแบบนี้แม่นางหลัวก็ได้พูดว่าถ้าหากเจ้าไม่ได้รับยาถอนพิษภายในสองชั่วโมงเจ้าก็จะตายเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับกำหมัดเลยทีเดียวและในระหว่างนั้นแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าถ้าหากเจ้าต้องการยาแก้พิษก็จงไปนำยันสัตว์ร้ายมาให้ข้าภายในสองชั่วโมงพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงและพูดไปอีกว่ายันสัตว์ร้ายถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนาแล้วเจ้าจะให้ข้าไปเอาด้วยวิธีไหนกันล่ะแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าเจ้าไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าที่นั่นมีคนคุ้มกันแค่สามคนเองแต่พวกเขานั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดของที่นี่แล้วล่ะแต่ว่าที่นั่นมีกับดักและกลไกมากมายที่ติดตั้งเอาไว้อยู่เพราะงั้นข้าจึงอยากจะให้เจ้าจัดการกับกับดักและกลไกพวกนั้นพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงและลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดว่าแต่ก่อนอื่นข้าจะต้องออกไปเอากล่องอุปกรณ์ของข้าที่ซ่อนเอาไว้ที่อยู่ข้างนอกถ้าหากว่าข้าไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่สามารถจัดการกับกลไกพวกนั้นได้อย่างแน่นอนแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าอยู่ที่นี่ละเดี๋ยวข้าจะเป็นคนออกไปเอาเองแต่ว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหนกันล่ะพระเอกก็ได้นั่งลงแล้วพูดว่าข้าซ่อนมันเอาไว้ตรงที่มีหินสามก้อนไม่ห่างจากภูเขานี้แม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้ยืนคิดอะไรบางอย่างแล้วได้เดินไปหาแม่นางมู่เพื่อเอายาพิษให้นางกินเมื่อนางกินยาพิษลงไปก็ได้เคี้ยวซะจนแก้มตุยเลยทีเดียวจากนั้นแม่นางหลัวก็ได้เดินมาบอกกับพระเอกว่าข้าได้เอายาพิษให้นางกินแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าอย่าเล่นตุกติกกับข้าก็แล้วกันเพราะไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอนเมื่อพูดจบแม่นางหลัวก็ได้เดินไปเอาอุปกรณ์ให้กับพระเอกในระหว่างที่นางได้เดินออกไปนั้นพระเอกก็ได้รีบเอามือล้วงยาพิษออกมาและได้โยนทิ้งไปทันทีแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้าไปปล่อยตัวแม่นางมู่ที่ถูกมัดเอาไว้อยู่ในระหว่างที่พระเอกกำลังช่วยนางอยู่นั้นนางก็ได้พูดว่าในเมื่อเจ้าไม่ได้กินยาพิษก็จงปล่อยข้าเอาไว้แล้วรีบหนีไปซะเถอะพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ไขกุญแจพร้อมกับพูดว่าเจ้าไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระให้ข้าไม่ว่ายังไงข้าจะต้องพาเจ้าออกไปข้างนอกให้ได้เมื่อพระเอกช่วยแม่นางมู่ได้แล้วนางก็ได้ล่วงลงไปกอดพระเอกเพราะว่าหมดเรี่ยวแรงจึงทำให้พระเอกต้องรีบถามอาการของแม่นางมู่ว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางก็ได้ทำท่าเขินอายพร้อมกับบอกไปว่าข้าไม่เป็นอะไรมากหรอกก็เพราะยาพิษมันทำให้ข้านั้นหมดเรี่ยวแรงพระเอกที่เห็นว่านางนั้นอาการไม่เป็นอะไรมากแล้วจึงได้บอกว่าจะเป็นคนช่วยนางออกไปเองจากนั้นพระเอกก็ได้ตรวจสอบรอบๆเพื่อหาทางออกแล้วเขาก็ได้ไปเปิดตู้ใบหนึ่งซึ่งมียาแก้พิษซ่อนเอาไว้อยู่จึงได้นำไปให้แม่นางมู่กินในทันทีจากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปรินน้ำชาพร้อมกับพูดว่ายาแก้พิษที่ข้าให้ไปนั้นเจ้าน่าจะใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการฟื้นตัวนะแล้วจากนั้นไม่นานแม่นางหลัวก็ได้เดินเข้ามาซึ่งนางนั้นได้บอกให้พระเอกตามนางไปเพื่อรับอุปกรณ์ที่นางสั่งให้พวกลูกน้องไปเอามาให้แล้วพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ลุกแล้วตามนางไปในทันทีแม่นางมู่จึงได้ใช้โอกาสนี้เพื่อทำการหลบหนีแล้วได้ไปค้นห้องของแม่นางหลัวเพื่อหาเบาะแสอะไรบางอย่างจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางพระเอกซึ่งกำลังซุ่มและวางแผนอยู่ข้างนอกห้องโดยแม่นางหลัวได้บอกกับพระเอกว่าเดี๋ยวข้าจะเป็นคนล่อถังหลงที่กำลังลาดตระเวนอยู่ตรงนี้ออกไป ส่วนอีกสองคนก็ออกไปข้างนอกตอนนี้ที่อยู่ในห้องก็มีแต่จูเกอร์เท่านั้นในระหว่างที่ข้าล่อพวกเขาออกไปเจ้าก็รีบเข้าไปในห้องของพวกเขาแล้วค้นหายันสัตว์ร้ายให้เร็วที่สุดพระเอกก็ได้ตกลงแล้วแม่นางหลัวก็ได้เดินไปเพื่อทำตามแผนในทันทีและจากนั้นไม่นานพระเอกก็เห็นว่าแม่นางหลัวได้พาทังหลงกำลังเดินทางออกไปจึงได้รีบทำตามแผนในทันทีหลังจากที่พระเอกได้เดินไปแล้วแม่นางมู่ก็ได้เปิดประตูออกมาพร้อมกับพูดว่าดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนมากเลยนะข้าควรจะออกไปสำรวจเพื่อหาเบาะแสจากตรงไหนก่อนดีเมื่อพูดจบก็ได้รีบปิดประตูเข้าไปในห้องเหมือนเดิมจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกซึ่งกำลังเดินทางอยู่ในอุโมงค์ที่เต็มไปด้วยกับดักและเขานั้นก็ได้ทำลายกลไกและกับดักในขณะที่กำลังเดินเข้าไปอย่างง่ายดายและเมื่อพระเอกมาถึงก็ได้มองไปเห็นห้องของทางหลงพร้อมกับห้องข้างๆที่เป็นของจูเกอร์เมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นจึงได้เข้าไปที่ห้องของทางหลงเพื่อค้นหายันสัตว์ร้ายแต่ก็ไม่เจอจึงได้รีบออกมาแล้วเข้าไปที่ห้องของจูเกอร์ซึ่งห้องนี้ก็เต็มไปด้วยหุ่นเชิดและค่ายกลที่จูเกอร์นั้นเป็นคนสร้างเอาไว้พระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าที่นี่เต็มไปด้วยหุ่นเชิดและกลไกเป็นจำนวนมากข้าคิดว่ายันสัตว์ร้ายน่าจะอยู่ที่นี่แน่นอนในระหว่างนั้นจูเกอร์ก็ได้เดินออกมาและเห็นกับพระเอกก็ได้พูดว่าเฉินเหวินทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้เมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้รีบขอตัวลาในทันทีพูดจบพระเอกก็ได้รีบเดินออกไปแต่ทว่าประตูก็ปิดในทันทีในระหว่างนั้นจูเกอร์ก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าไม่ต้องกังวลไปข้าว่าพวกเรามาคุยกันดีกว่าพระเอกก็ได้พูดว่าเรื่องที่พวกเราจะคุยกันมันคือเรื่องอะไรกันล่ะจูเกอร์ก็ได้นำยันสัตว์ร้ายออกมาพร้อมกับพูดว่าก็เรื่องของยันสัตว์ร้ายนี่ไงพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจในระหว่างนั้นจูเกอร์ก็ได้พูดไปอีกว่าหยานซงได้มอบสิ่งนี้ให้แก่ข้าเมื่อสามวันที่แล้วซึ่งข้าได้ตรวจสอบมาแล้วก็ได้รู้ว่ายันสัตว์ร้ายนี้แผนที่บางอย่างหรืออาจจะเป็นกุญแจใช้สำหรับกลไกบางอย่างถึงข้าไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรแต่ข้าก็พอใช้งานมันได้บ้างอยู่หรอกเพราะงั้นข้าจึงอยากจะให้เจ้ามาร่วมมือกับข้ายังไงล่ะพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ชักปืนออกมาพร้อมกับพูดว่าเรื่องนั้นมันก็น่าเสียดายอยู่หรอกแต่ตอนนี้ข้าได้เข้าร่วมกับจินอีเวยแล้วและตอนนี้เจ้าก็คือโจรที่ข้านั้นจำเป็นจะต้องจับจูเกอร์ก็ได้พูดว่าสิ่งที่ข้าถืออยู่นี้มันอาจจะเป็นของที่สามารถทำให้ชีวิตของข้ายืนยาวก็ได้เจ้าไม่อยากมีชีวิตที่เป็นอมตะอย่างนั้นเหรอพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าคงจะบ้าไปแล้วอย่างนั้นสินะถ้าอยากหายป่วยก็ไปพบหมอซะสิจูเกอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เดินมาที่แท่นที่อยู่ตรงกลางของค่ายกลพร้อมกับพูดว่านี่เจ้าคิดเหรอว่ายันสัตว์ร้ายนี้จะเป็นของธรรมดาทั่วไปเพราะงั้นข้าจะแสดงการใช้งานอีกวิธีหนึ่งให้เจ้ารู้ก็แล้วกันซึ่งข้าได้สร้างค่ายกลที่สามารถใช้ยันสัตว์ร้ายนี้เป็นกุญแจได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นข้าอยากให้เจ้าได้ลองมันซะจริงๆเลยเมื่อพูดจบจูเกอร์ก็ได้กดใบมีดพลังงานที่ซ่อนอยู่ในยันสัตว์ร้ายออกมาแล้วเสียบเข้าไปในแท่นเพื่อเริ่มการทำงานของค่ายกลซึ่งหุ่นเชิดที่อยู่ข้างในนี้ก็ต่างพากันขยับตัวราวกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเมื่อค่ายกลได้เริ่มการทำงานอย่างสมบูรณ์แล้วจูเกอร์ก็ได้ปล่อยควันเพื่อบดบังการมองเห็นของพระเอกในระหว่างที่เขามองไม่เห็นอยู่นั้นก็ได้มีหุ่นเชิดเข้ามาโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่เขาก็สามารถป้องกันได้อย่างหวุดหวิดแต่มันทำให้พระเอกนั้นรู้สึกหงุดหงิดมากเลยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางแม่นางมู่ซึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่บนรูปปั้นขนาดใหญ่ ที่ด้านล่างมีพวกยามเดินไปเดินมาอยู่แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีใครบางคนปาดาวกระจายมาที่นางแต่ว่านางก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายหัวหน้าโจรที่เป็นคนปาดาวกระจายที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเจ้านี่มันช่างหลบเก่งดีจริงๆเลยนะเมื่อพูดจบเจ้าโจรก็ได้ปาดาวกระจายใส่นางอย่างต่อเนื่องแต่ว่าแม่นางมู่ก็ได้กระโดดหลบอย่างรวดเร็วแต่ว่ามันทำให้พวกยามที่อยู่ด้านล่างนั้นสามารถมองเห็นนางแม่นางมู่ที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบกระโดดหนีอย่างรวดเร็วหัวหน้าโจรที่เห็นอย่างนั้นจึงได้สั่งให้พวกลูกน้องไปตามจับนางให้เร็วที่สุดเมื่อพวกลูกน้องได้ยินอย่างนั้นจึงได้รีบวิ่งไปรุมจับนางอย่างรวดเร็วแต่ทว่าแม่นางมู่ก็ได้วิ่งไปเข่าร้อยสวนกลับในทันทีจากนั้นก็เตะก้านคอลูกน้องอีกคนแล้วได้โจมตีสวนกลับอีกคนที่พยายามเข้ามาโจมตีจนทำให้กระเด็นลอยไปชนกับคนอื่นแล้วลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถและในระหว่างนั้นแม่นางมู่ก็ได้เตะมีดที่หล่นอยู่ตรงนั้นให้ลอยไปใส่พวกโจรเพื่อสร้างจังหวะในการหลบหนีอย่างรวดเร็วจึงทำให้พวกโจรต้องรีบตามแม่นางมู่ไปหลังจากที่แม่นางมู่ได้วิ่งหนีมานั้นก็ได้มาถึงกับทางตันซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้มีลูกดอกยิงมาใส่นางแต่นางนั้นก็หลบได้ซึ่งคนที่ยิงลูกดอกมาก็คือหัวหน้าโจรนั่นเองแล้วเขาก็ได้สั่งให้พวกลูกน้องเข้าไปจับนางให้เร็วที่สุดแม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นจึงได้รีบวิ่งไปเก็บดาบที่ตกอยู่บริเวณนั้นเพื่อใช้เป็นอาวุธในการจัดการกับลูกดอกและได้วิ่งไปจัดการกับพวกลูกน้องโจรที่เหลือแล้วได้กระโดดขึ้นไปบนรูปปั้นเพื่อที่จะใช้เป็นแท่นเหยียบกระโดดไปจัดการกับหัวหน้าโจรแต่ทว่าเจ้าหัวหน้าโจรก็ได้ปล่อยระเบิดควันเพื่อหลบหนีซึ่งทำให้แม่นางมู่ไม่สามารถหาตัวของเขาเจอได้ในระหว่างนั้นแม่นางมู่ก็ได้มองขึ้นไปข้างบนก็ได้เห็นว่ามีรูขนาดใหญ่จึงได้กระโดดขึ้นไปดูแต่ในระหว่างนั้นเจ้าโจรก็ได้เตรียมพร้อมที่จะยิงลูกดอกใส่แม่นางมู่แต่ทว่าแม่นางมู่ที่ขึ้นมาไม่เห็นเจ้าโจรก็ได้หลับตาลงเพื่อใช้การได้ยินว่าเจ้าโจรนั้นอยู่ที่ไหนเมื่อเจ้าโจรเห็นอย่างนั้นก็ได้รีบใช้จังหวะนี้เปิดฉากโจมตีในทันทีแต่ทว่าแม่นางมู่ก็ได้ใช้ดาบปัดลูกดอกไปแล้วได้โยนดาบไปโจมตีเจ้าโจรอย่างรวดเร็วจนทำให้ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากและในระหว่างนั้นเองแม่นางมู่ก็ใช้จังหวะนี้พุ่งเข้ามาโจมตีเจ้าโจรจนกระเด็นลอยไปไกลจากนั้นแม่นางมู่ก็ได้ใช้เท้าเตะดาบขึ้นมาแล้วผลักใส่เจ้าโจรไปอย่างรวดเร็วจนทำให้ลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวและในที่สุดแม่นางมู่ก็สามารถจัดการกับเจ้าโจรได้อย่างง่ายดายและในขณะเดียวกันนั่นเองแม่นางมู่ก็ได้เหลือบไปเห็นพวกแม่นางหลัวกำลังเดินมาจึงได้รีบวิ่งหนีไปในทันทีแม่นางหลัวที่เห็นอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าทำไมนางถึงได้หนีออกมาได้กันในระหว่างนั้นตะลุงก็ได้ถามกับแม่นางหลัวไปว่านี่เจ้าขังนางไว้ยังไงทำไมถึงได้หนีออกมาได้แม่นางหลัวก็ได้ตอบไปว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ควรจะจับนางให้เร็วที่สุดดีกว่าตะลุงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้รีบวิ่งไปจับนางอย่างรวดเร็วในระหว่างนั้นเองแม่นางหลัวก็ได้คิดในใจว่านี่น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะถ่วงเวลาให้เฉินเวินได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ทั้งสองกำลังวิ่งตามแม่นางมู่อย่างใจจดใจจ่อแต่ในระหว่างนั้นทั้งสองก็ต้องหยุดเพราะได้ยินเสียงอึกทึกคุกโคมจากทางด้านของพระเอกจึงทำให้แม่นางหลัวใช้โอกาสนี้แยกตัวออกไปดูว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นและเมื่อตะลุงได้หันกลับมาก็ไม่เห็นแม่นางมู่แล้วเขาก็ได้พูดว่าคิดหรือว่าเจ้าจะหนีข้าไปได้ง่ายๆจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปทางด้านของพระเอกที่กำลังต่อสู้อยู่กับพวกหุ่นเชิดซึ่งก็ได้มีพวกหุ่นเชิดสรรพสัตว์จำนวนมากพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกอย่างต่อเนื่องและในระหว่างนั้นเจ้ากระทิงก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกแต่พระเอกก็สามารถต้านการโจมตีได้ แต่ทว่าเจ้าม้าก็อาศัยจังหวะนี้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกจากทางด้านหลัง พระเอกจึงได้ใช้เจ้ากระทิงฟาดเจ้าม้าจนกระเด็นลอยไปไกล และจากนั้นไม่นานเจ้างูก็ได้โผล่มาจากพื้นเพื่อโจมตีพระเอก ซึ่งมันได้คาบพระเอกเอาไว้ในปาก แต่ทว่าพระเอกก็ได้ใช้มือทั้งสองข้างดันปากของเจ้างูเอาไว้ และในระหว่างนั้นเองเจ้าอินทรีก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าพระเอกก็สามารถกระโดดหลบได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพระเอกก็ได้มองไปที่เจ้างูแล้วพูดว่าถ้าหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปข้าจะต้องถูกจัดการแน่ๆเลย เพราะงั้นข้าจะต้องทำลายกลไกของพวกหุ่นเชิดนี้ให้ได้ เมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ควักปืนออกมาแล้วยิงใส่เจ้างูในทันที แต่ทว่าเจ้าเต่าก็ได้กระโดดเข้ามาขวางได้ทันเวลา และในระหว่างนั้นเจ้าอินทรีก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกจากทางด้านหลัง แต่ทว่าพระเอกก็ได้ยิงเชือกไปที่เจ้าเต่าเพื่อใช้หลบการโจมตีของเจ้าอินทรีแต่ทว่าเจ้าอินทรีก็ยังพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอก แต่เขาก็ได้หลบแล้วยิงเชือกใส่เจ้าอินทรีซึ่งมันก็ได้พาพระเอกบินขึ้นไปบนฟ้า และพยายามที่จะสลัดพระเอกให้ตกลงไป แต่พระเอกก็ได้ยิงเชือกขึ้นไปบนกำแพงเพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยว เมื่อพระเอกออกนอกระยะของค่ายกลและเห็นว่าสถานการณ์ของค่ายกลเป็นยังไงก็ได้พูดว่าข้ารู้ดีว่าค่ายกลของเจ้านั้นมันสุดยอดมาก แต่ข้อเสียของมันถ้าหากออกนอกระยะก็ไม่สามารถโจมตีข้าได้ และตอนนี้ข้าก็รู้ตำแหน่งของเจ้าแล้ว เพราะงั้นจงระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน จูเกอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าอย่าคิดนะว่าหุ่นเชิดของข้าจะมีแค่นี้ เพราะงั้นเจ้าเจอนี่หน่อยก็แล้วกัน เมื่อพูดจบก็ได้สั่งให้เจ้ามังกรออกไปโจมตีพระเอก เมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้ปล่อยเชือกแล้วพุ่งเข้าไปหาเจ้ามังกร จูเกอร์ที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจกันเลยทีเดียว ซึ่งพระเอกนั้นได้ขี่อยู่ที่หลังของเจ้ามังกร แล้วเขาก็ได้ใช้หูฟังเสียงกลไกการทำงานของเจ้ามังกร เมื่อรู้แล้วพระเอกก็ได้ใช้มีดแทงไปที่จุดอ่อนของเจ้ามังกร แล้วมันก็ได้ร่วงลงมาและได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้งเพราะพระเอกเป็นคนควบคุม จูเกอร์ที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแล้วได้พูดว่านี่เจ้าสามารถควบคุมหุ่นเชิดของข้าได้ยังไงกัน เมื่อพูดจบเขาก็ได้สั่งให้เจ้าเต่าพุ่งไปโจมตีพระเอก เมื่อเขาเห็นอย่างนั้นจึงได้รีบกระโดดลงจากเจ้ามังกรในทันที แล้วทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าไปชนจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นมา จนทำให้จูเกอร์นั้นได้กระเด็นลงไปนอนกองกับพื้น และเมื่อลุกขึ้นมาก็เห็นว่าพระเอกใช้มีดจ่อคอเขาอยู่ ซึ่งพระเอกก็ได้เอามีดลงและบอกกับเขาไปว่าเจ้าแพ้แล้วยอมรับซะเถอะ จูเกอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าใช้วิธีไหนที่สามารถควบคุมหุ่นเชิดของข้าได้ พระเอกก็ได้บอกไปว่าข้าก็แค่ทำให้กลไกการทำงานของยานสลายย้อนกลับยังไงล่ะ จูเกอร์ก็ได้พูดว่านี่เจ้ามันเก่งซะจริงๆเลย แต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้น ก็ได้มีใครบางคนปาลูกดอกใส่จูเกอร์ แต่พระเอกก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ คนที่ปามาก็คือแม่นางหลัวนั่นเอง ซึ่งนางก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ทำไมถึงได้ช่วยเขาแบบนี้ จูเกอร์ที่เห็นว่าเป็นแม่นางหลัวก็รู้สึกตกใจและได้พูดว่านี่เจ้าคิดจะจัดการข้าอย่างนั้นเหรอ แม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ชี้นิ้วไปที่จูเกอร์และพูดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าใช้อำนาจของครอบครัวเจ้ามาข่มเหงข้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้เจ้าคิดว่าข้าอยู่ในกำมือของเจ้าแล้วสิ จากนี้ข้าจะเป็นคนจัดการเจ้าด้วยมือของข้าเอง เมื่อพูดจบแม่นางหลัวก็ได้สั่งให้พระเอกจัดการกับจูเกอร์ แต่พระเอกนั้นก็ไม่คิดที่จะจัดการกับเขาเลย ซึ่งนั่นทำให้จูเกอร์ใช้โอกาสนี้หลบหนีไปได้ แล้วเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่าบุญคุณที่เจ้าช่วยข้าในวันนี้ข้าจะไม่มีวันลืมเลย แม่นางหลัวที่เห็นอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้าปล่อยให้เขาหนีไปได้ยังไงกัน แบบนี้เขาจะต้องไปบอกคนอื่นเรื่องของพวกเราแน่นอนเลย พระเอกก็ได้ยิ้มแล้วบอกกับแม่นางหลัวไปว่าเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกในเมื่อพวกนั้นมาพวกเราก็แค่หนีแค่นั้นเอง จากนั้นพระเอกก็ได้เดินมาที่แท่นของกลไก และได้หยิบยันสัตว์ร้ายออกมาในระหว่างนั้นแม่นางหลัวก็ได้พูดว่านี่เจ้าคิดว่าพวกเราจะหนีออกไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วอีกอย่างเจ้าเป็นคนปล่อยให้แม่นางมู่ออกมางั้นสินะพระเอกที่ได้ยินก็ได้ถามแม่นางหลัวไปว่าแล้วตอนนี้แม่นางมู่อยู่ที่ไหนและเป็นยังไงบ้างแม่นางหลัวก็ได้บอกไปว่าข้าว่าตอนนี้นางน่าจะโดนจับไปแล้วละมั้งแต่ก่อนอื่นเจ้าส่งยันสัตว์ร้ายมาให้ข้าก่อนจะดีกว่าไหมพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้มองไปที่ยันสัตว์ร้ายแล้วเก็บเอาไว้แม่นางหลัวที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกโมโหและได้พูดว่านี่เจ้าคิดจะหักหลังข้าอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าตอนที่เจ้าเอายาพิษให้ข้ากินนั้นข้าน่ะไม่ได้กินมันเลยแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คำออกมาแล้วบอกกับพระเอกว่ายาเม็ดนั้นน่ะมันไม่มีพิษอะไรเลยแต่ที่พิษจริงๆน่ะมันอยู่ที่ปากของข้าต่างหากพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจหน้าตาตื่นกันเลยทีเดียวก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ